ตะกรุดสาริกาเสาห้า เวียนเข้ามาหามาจบกัน พิธีเสาห้าตะกรุดสาริกาคู่ ตามตำรับพ่อชุมชัยคีรี ที่อาจารย์ ธรรมพรได้เรียนจากคุณแม่บุญสืบชัยคีรี ครบทุกสูตร ยากมากที่จะ มีคนที่รับการถ่ายทอด อย่างครบถ้วนครบสูตรสมบูรณ์ ตั้งแต่การเรียกธาตุ เรียกอาการสามสองอายตนะ ตั้งธาตุหนุนธาตุ เตพวิพลัง เสกอายตนะ ครบสูตรถ้วนเรียกคาถามหาสาริกา หลงลัง เป็นเมตตามหานิยมเมตตาเสน่ห์ครบถ้วนครบสูตร ที่อาจารย์ธรรมพร ได้สืบทอดจากคุณแม่โดยตรง คุณพ่อชุมท่านไม่เคยสอนให้ใคร ท่านสอนได้แค่ยันอย่างเดียวแต่ตัวเสก ตัวประจุคุณ ท่านไม่ได้ให้ มีคุณแม่ท่านเดียวที่ได้ถ่ายทอดให้อาจารย์ธรรมพร รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วที่อาจารย์ธรรมพรได้สร้างก่อนหน้านู้นสิบปีที่แล้วที่อาจารย์ ธรรมพรได้สร้างไว้ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองในพิธีเสาห้า วันที่ห้าเดือนมีนาคม สร้างและปลุกเสก อยู่ในถ้ำดงพญาเย็นแห่งนี้ ถ้ำอยู่อยู่ในถ้ำ ถ้ำนี้เขาเรียกถ้ำปู่ฤาษี ถ้ำปู่ฤาษีนี่ถ้ำปู่ฤาษี จะมีปู่ฤาษีท่านมาก ถ้ำปู่ฤาษี พิธีเสาห้า ของอาจารย์ธรรมพร ตะกรุดสาริกา คู่ เป็นปริศนาธรรมตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป พุทธพ่อสาริกาตัวพ่อจงอยู่อยู่กับลูก คุ้มครองลูกโทแม่สาริกาตัวแม่ไปไปแล้วกลับมาหาพ่อหาลูก พิธีนี้ยังไม่เสร็จครับ จะต้องไปเชิญจิตวิญญาณของ สาริกา ที่ใต้ต้นโพอีก เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจารย์ธรรมพรก็จะไปทำพิธี ปลุกเสก สาริกาแห่งดงพญาเย็น ขออย่าพลาด ติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ